เป็นทักษะที่ไม่เลวเลยนี่ ยอมเสียอายุขัยของตัวเอง เพื่อทำยาผลัดเซลล์ผิวให้ข้า เยี่ยมมาก จะว่าไปแล้ว สิ่งที่เขาเอามาใช้กับข้ามันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่า อย่าเข้ามา
ปล่อยข้าไป ปล่อยข้าไป เป็นไปได้ยังไง ถึงกับมีดหักเลย อ้า น่ากลัวเอาเรื่องเลย
เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้า เจ้า
สาวน้อย หน้าข้าขาวขึ้นหรือเปล่า
องค์ชายของข้า ทำไมท่านถึงได้มาสนใจเรื่องความงามตอนนี้ด้วย
สาวน้อย เจ้านี่มันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความงามเลยสินะ ขนาดจักรพรรดินียังรู้จักเลย ข้าขอถามเจ้าหน่อยได้ไหม ตอนนี้ชีวิตของเจ้าเหลืออีกเท่าไหร่
ท่านหมายความว่าอะไร
ข้าขอเอาไวท์เทนนิ่งแลกกับบึงใต้พิภพของท่านจะได้ไหม แล้วตอนนี้อายุของเจ้าเหลืออีกเท่าไหร่ ถ้าข้าให้ยาอายุวัฒนะกับเจ้า เจ้าจะช่วยสร้างบ่อโคลนบำรุงผิวให้ข้าได้อีกไหม
เจ้าสารเลว อย่าหวังว่าจะมาบีบบังคับให้ข้าทำให้เลย
เขาฆ่าตัวตายทำไมกัน
หนึ่งในหกวิญญาณชั่วร้ายของวังวิญญาณสีดำ โดนองค์ชายบีบบังคับจนต้องฆ่าตัวตาย
ข้าจริงใจมากเลยนะ ข้าแค่อยากจะไว้ชีวิตเขา ทำไมเขาถึงต้องฆ่าตัวตายด้วย
สมกับเป็นองค์ชาย
ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน Description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ